เมื่อวานฮะนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมด้วยกำลังพลจากทหารเนี่ยนะฮะแล้วก็มาจากกรมอุทยานด้วยนะครับประชาชนทั่วไปนะฮะร่วมกันทำความสะอาดครั้งใหญ่ทั่วเมืองลพบุรีเลยครับหลังจากที่ลิงตึกลิงตลาดลดจำนวนประชากรไปเยอะเลยนะครับและปิดการดำเนินการจับลิงเฟสสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปล่อยแถวนะฮะบริเวณพระปรางสามยอดจากนั้นเนี่ยดำเนินการไปรอบเมืองลพบุรีถนนวิชาเจ้าพระยาเยนนะฮะถนนสุรสงครามหน้าวังนารายณ์ราชนิเวศซึ่งถึงแม้ว่าโอเคล่ะลิงตึกนะฮะหรือลิงตลาดโซนตรงนั้นเนี่ยถูกจับไปเยอะแล้วพวกลิงหัวโจกที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวเนี่ยนะฮะก็จะเหลือแต่ลิงฝูงทั่วๆไปละนะฮะ
ค่ะ
ยังจับไม่ได้หมดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็จับไปได้เยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
อืมแต่ก็ต้องดูกันนะฮะว่าเอ๊ะแบบนี้ประชาชนที่อยู่บริเวณตึกแถวนั้นเนี่ยเขาจะโอเคแล้วหรือยัง
อืม
ลิงมันยังมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวไหมหรือว่ามันอาจจะมีพฤติกรรมที่ว่าโอเคจ่าฝูงหรือตัวที่ดุๆถูกจับไปจะมีตัวอื่นขึ้นมาแทนไหม
อืม ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเขาก็มีแผนรับมืออยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการแจ้งเบาะแสได้นะครับถ้ามีลิงยังคงเข้าไปก่อกวนสร้างความเสียหายอยู่ผ่านสายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดศูนย์ดำรงธรรมอันนี้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้ก็เรียกว่าสร้างความพอใจให้กับผู้ประกอบการร้านค้าในเศรษฐกิจในเขตเศรษฐกิจเมืองเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ มีพ่อค้านะที่นักข่าวไปถามเนี่ยบอกว่าก็อยากจับไปให้หมดเลยนะ แต่ว่าเขาบอกว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ใจจริงของเขาเนี่ยเขาอยากจับไปให้หมดเลยเอาเฉพาะไอ้ตรงเขตเมืองนะ
อืม
ตรงพระปรางสามยอดหรืออะไรตรงนั้นนะเขาบอกว่าต้องเก็บเอาไว้เพราะว่าจะจับหมดเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่เอกลักษณ์ของเมืองลิง
ค่ะ ค่ะ อา
นะฮะเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยครับ
แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว เริ่มดีขึ้น พอลิงไปคนก็เริ่มมา ตอนนี้ดีมากค่ะก็ขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยที่ช่วย เทศบาลตลาดสดเทศบาลให้ดีขึ้นน่ะ สะอาดแล้วคนก็ดีเนี่ย
คิดว่าเศรษฐกิจลพบุรีในอนาคตเป็นไงครับ
โอ้ผมกลับมาเดน่าจะกลับมาได้ ไม่ไม่ครบร้อยก็ผมว่าก็โอเคดียัง น่าจะกลับมาได้อะแต่ไม่น่าจะครบร้อยเหมือนเมื่อก่อนนี้ แต่ก็น่าจะดี ดีกว่าที่ต่อไปก็เป็นเมืองร้างแน่ ผมว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีอะ